ดีหน่อยมากับเพื่อนนะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวิววันนี้อยู่ในเกม Left 4 Dead นะฮะ
เรามาเปิด รายการในรายการซ้อน
Are you kidding me?
รายการแล้วเนี่ยฮะ
This is the middle of nowhere. We left all those people behind for this?
ดู ปิงเรา 424 โอ้โห
Zoe, come on.
คอมกะ
นี่ ดูปิงเรา
We have to work together.
Louis, you of all people should understand.
ดีมาก
Come on,
แต่ วันนี้
we have to keep moving.
Left 4 Dead เป็นเกมยิงคนนะฮะ
ใช่ฮะระดับ
ยิงคนที่ตายแล้ว เทไม่เอาดาบซามูไรเหรอ
We're gonna make it.
เอาดาบซามูไรมาจะได้ใช้ปืนพกคู่ ชอบที่จะแท็กนะฮะ
ผมด้วยได้ไหมรอผมด้วย
รู้ไหมฮะทำไม
รอเราด้วย
ถ้าคุณเห็นว่า mod ไม่โหลดแสดงว่า ไม่ใช่ไม่โหลดดิไม่โหลดอยู่แล้วล่ะเพราะมันโหลดเน็ตมันช้าหน่อยฮะ แล้วมันโหลดยากมากเลยฮะเพื่อนผมอะ
เบลรอด้วย
Reloading!
คิปเปอร์รอด้วยคิปเปอร์
โอ้
ระดับอะไรเทม
ฮะ
ตั้งระดับอะไร
ดอมอ
เออ
คิปเปอร์รอด้วยคิปเปอร์รอด้วยครับ
ตรงนี้ผมจะบอกฮะ
แปลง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 
นี้ว่า ในการแคส
ปะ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 
ผมจะบอกว่า
แปลง
channel ของคนที่ชื่อเนี่ย ชื่อจริงหรือชื่อมอมเหยินนะ
มอมอยู่ที่หน้าพี่
แล้วทำไมบอทไม่ลงมาวะ เขาชื่อมอมเหยินนะฮะเรียกให้ถูกด้วยนะ
ตายชัวร์ โดนโดนโดน <laughs> ทำไงดีวะ
มอ
เททำไมเทไม่ช่วยตัวเองวะ
ขอบใจ จะให้รางวัล
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
อะไรใครคือ
บอทเราโดนยิงวะ
ใครคือนีโม่เนโม่เอ้ยไม่รู้
Weapons here.
บอทไม่โง่นะฮะ อ้าว ไป
Incoming!
สเปเดอร์
Spitter Spitter Spitter
สเปเดอร์ รอก่อนเดี๋ยวมันน่าจะมีของอะไรรู้สึก เดี๋ยวรอก่อนดิมี
I'm reloading.
อ้อม
ความรู้สึกว่าอะไร
มาอีกทางหนึ่งก็ได้ นี่
คา
I got a
มีระเบิ
ตาน่า
pipe bomb over here.
ดตืดๆอยู่ข้างบน
อะไรเนี่ย
แป้ง
บอทที่ใจดีกว่า player นะฮะ รีบไปไหนขอ
อุ้ยลูกซองลูกซอง
มันโดนแล้วสิเนี่ย
เวลามีถ่ายมันมีจำกัดนะ
รู้สึกว่า วิทในด่านไอเนี่ยอะไรวะในด่านในระดับ normal เนี่ย ยิงแบบจ่อระยะไม่ตาย
รู้สึกวิธี เวลาเพื่อนๆเจอวิทนะมีวิธีฆ่าง่ายมากเลยเอาลูกซองที่ผมถืออยู่เนี่ยไปจ่อหัววิทนะฮะ
แต่ว่าถ้ามันเป็นระดับ normal มันจะไม่ตายนะเฮ้ย
ไม่กูลองแล้วไม่ตายน่าเอ้ยใครนั่งอยู่อ่ะปัดโชว์เลย
normal easy อะตาย
ปัดแล้วเนี่ย
easy อะตาย normal ไม่ตาย
เอ้ย เพื่อนโดนดึงทำไงยิง หรือหลังประตูนี้จะเป็นอะไรนะที่แท้ง
ใช่เหรอ
ใช่ปะ
ใช่หลังประตูนี้พี่แท้ง
<laughs>
อีแทงจอมอึดนะฮะเขาโหดมากหลังประตูเนี่ยนั่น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 
ยังไม่ทันเปิดเลยคำรามแล้วเหรอ
เพิ่ง เพิ่งเปิดให้ เคลียร์ให้หมดก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อะไร Open the train door มันจะ
Hey, Louis, you got a good feel.
เฮ้ย
บอกว่า be ready to fight tank อะ สู้กับรถถังอะคนอะไรไม่รู้สู้กับรถถังอะบ้าไปแล้วนะ
เปิดเลยเปิดเลยจัดการเลยพี่ดำจัดการ
จัดการเลยเดี๋ยวผมจัดการแล้วเนี่ย
พี่ดำตัวสังเวยไป ไป
เดี๋ยวจัดการเองผมเนี่ย shooter gamer เนี่ยต้องเป็นฮีโร่นะ shooter gamer นะ ใน shooter gamer ใครก็รู้ ใช่ไหม
แล้วเราก็ปาน้ำยาฆ่าแมลงไปนะฮะเฮ้ยติด
อ้าวโดน
โอ้ใครแอมเบอรี่อัตไฟ
I believe I can fly
เฮ้ยจ็อกกี้ ไม่ใช่เรื่องตลกไม่ใช่เรื่องตลก
โอ้ยแทงปลาอะไรมาเนี่ย
แทงตายเพราะซอมบี้หรือเปล่าไม่ เฮ้ยกูรำคาญ
You'll be okay.
อุ้ย
I am samurai. I am Shogun.
เดี๋ยวคลิปแต่ละคลิปจะแบ่งเป็น2 part นะฮะ
Shogun
ของเทมันจะแบ่งด้วย
Shogun แต่ไม่รู้ทำไมมันอังในเกม
ใช่ไหม
Lead of Steel อะไรสักอย่าง ทำไมมันเขียนว่า
ฮัลโหล
อะไรนะ
เฮ้ยตรงนี้ M16 โอ้โห
มันอ่านว่าโชกัน
ของดี เจ้าแพ็กมันสวยมาก เจ้าแพ็กนี่สามารถโหลดได้จากเวิร์กช็อปนะสำหรับคนที่โหลดไม่เป็นนี่จะมีคลิปสอนให้
จะแผกบ้าอะไรมันอ่านว่ามอส
เฮ้ย อยากมีเรื่อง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 อยากมีเอ้ยถอยดิ
โอ้ มีเรื่อง เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้ตัวอะไรสักอย่าง เหมือนไม่ใช่ซอมบี้ธรรมดา
Boomer ได้ยินเสียง
ใช่ไหมครับคุณหม่อมเจ๋งฮะ
ใช่ครับคุณจิ๋ม
วันนี้เดี๋ยว2535ทำไมไม่ลงคลิปเนี่ยหรือว่าจะลงตอนนี้หรือพอจะลงคลิปนี้
ฮัลโหล ก็ถ่ายไปคงยังไม่ลงทันที เนื่องจากขี้เกียจ เฮ้ยสไนว่ะ
พอเราลง Left 4 Dead แล้วก็ลง Left 4 Dead อีกแล้วนะครับไม่มีเกมอะไรจะเล่นนะ
เฮ้ยแล้ว M16 หนูหาย ไอ้บ้า
จะไปรู้ไหมล่ะเอ้ยเหมือนได้ยินเสียง บูมมา
มีรู้สึกมี smoke weed every day ด้วยนี่
ใช่ได้ยิน smoke
smoke weed every day smoke ที่แปลว่ากัญชานะ เอ้ย smoke ที่แปลว่าอมดูด weed ก็กัญชา
Smoker เหมือนใช่
smoke นี่เป็นแปลว่าดูดนะ ตัวดูดตัวดูด
smoker แปลว่า smoke แปลว่าอะไรวะ
ดูดนั่นแหละ
บุหรี่ บุหรี่แต่ว่า smoker คนดูคือแสดงว่าคนดูดบุหรี่เนี่ย
อ๋ออันนี้ Spit นะ
โอ้ my god
ทำไม ping ดีจังวะเทม
ฮะ
ping มึงแค่5เองหรือมึงเป็นเจ้าของเซิร์ฟก็เลย
อะไร
เดี๋ยวกูดู ping มึงกับกูนี่มันต่างกันเหวมากเลยนะ
เหรอวะเออใช่วะ Charger
เฮ้ยเทมจะทำไงดีใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้
ขนาดเป็นคน สร้างห้องแล้วเนี่ย
ทำไม
ปิงยัง5คิดดูแล้วกันล่ะ เน็ตดีเน็ตดี
F16 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ
อะไร
F16 ฟรีๆ
เปลี่ยน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
สู
Boomer อีกแล้วว่ะน่ารำคาญใช่ไหม
ทางไหนวะ ทางไหนวะ
ทางนี้
เสียง Boomer นะ
พยายามอยู่ริมๆไว้นะฮะว่าเราไม่รู้ Boomer ตรงไหน
โดนวิทบ่อยด้วยโดนวิทถ้าเป็นระดับ normal ถ้าเป็นระดับ easy เดินเข้าไปวิทตุ้ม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 แป๊บเดียวก็ตายละแต่คือระดับ normal นี่มันเฟลตลอดเลย
มึงจะยิงหาพี่เหรอเทม วอชช่าตรงนี้ มุมๆเลยฮะระวังไว้เลย เจ๋ เตี่ย แปะ โอเคถึง safe room แล้ว Don't shoot me.
Hello.
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะจบแล้วนะสวัสดีครับ